จังไดหับกันล้มกันเดือนเดียวสองเดือนก็เอาเป็นเมียบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ศึกษาวิถีชีวิตของไผของมันครับ
เออมันเป็นหูนิสัยกัน
<laughs>
พี่เขาเขาไปไล่อ่านเบิ่งเม้นต์ก่อน
ฟิวเนี่ยแต่กูบอกเข้าใจแบบล่มกันแบบล่มกับแฟนแต่ละคนนะบ่ฮอดเดือนแล้วก็ฟิวแบบเอ้ยข่อยมักเจ้าแฮงข่อยจะแฮงแต่งงานกันเนาะตามที่กูเบิ่งอาลีนี่เป็นแบบต้นคบกันใหม่ๆนี่จะเป็นแบบอ่าเออคือหักกันมึงก็บ่เป็นโตของมึงเองซ้ำ
แต่งงานขอแต่งงานเลย
อืม
ตอนมึงคบกับแฟนแต่ละคนกูเห็นอ่ะอ๋อนะหลังจากคบกันโดนๆเนี่ยเป็นโตของตัวเองแล้วบัดนี้เออข่อยต้องไปหาหมู่ข่อยต้องไปนั่นไปนี่
อืม
แล้วเขาก็คิดว่าว้าวตะกี้คือบ่เป็นอันนี้มึงเปลี่ยนไปเด้นี่เขาคิดว่ามึงเปลี่ยนไปบัดนี้ทั้งที่มึงก็บ่ได้เปลี่ยนนิสัยมึงอีสังมึงก็คือเก่าเบิด
ไปใส่กับผ้าไปนะนะ
มึงก็คือเก่าเบิดอีสังทุกอย่างแต่ตอนนั้นเพียงแต่เขาบ่ฮู้ว่ามึงเป็นคนนั้น มีแต่บาดหน้าสิคบกับไผก็เห็นสไตล์เขาเองเลย
ใส่หม้อหุงข้าวเนาะสดเนาะ
นั่นน่ะนะ
เขาเป็นคนนั้นนี่เลยคันคบกับข่อยนี่เขาไปดินั่นนี่เลยแบบเออเขาหับได้ก็คบ
แต่มันก็อยากได้เขาดิ
มันก็บ่ผิดกัน เออผู้ชายมันอยากได้นะเออข่อยสิเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้าทุกอย่างข่อยจะเอาเจ้าเบิดทุกอย่างเลยข่อยฮักเจ้าแฮง บูดชุด
บ่เคยบอกนะว่าบ่เปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวคุยสิสิได้
สบายดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกคน มื้อนี้ก็โอ้ถือว่าเป็นมื้อที่พิเศษเนาะทุกคนเนาะตื่นแต่เช้าหกโมงเช้าเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าตื่นมาเบิ่งอ่าตะเวนขึ้นเนาะอยู่นี่คันมานี่บ่เบิ่งตะเวนขึ้นนี่ถือว่าพลาดเด้อทุกคนเอาความจริงก็คือบ่ทันได้นอนอืม <laughs> พากันนั่งลิ้นจนแจ้งจังปางเพราะว่าถ้าเบิ่งตะเวนขึ้นเด้แล้วก็พากันหิวข้าวเพราะว่าสิกลับมื้อนี้เด้เนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าบ่เป่าเพิ่นก็บ่สบายนักอืมเพิ่นแบบเจ็บใจหั้นนะแบบเฮิดเลยต้องได้พาเพิ่นกลับอืมปกติว่าสิอยู่อีกจักมื้อหนึงเพราะว่าเราสิพาไปถ่ายคลิปอยู่บ่อนที่ขี่เรือไปแบบบ่าวสุขี่หั้นนะแต่ว่าเอ้าลมกันหลายเสียงเป็นเอกสารกลับก็ต้องกลับเนาะประมาณเดือนอ่าเดือนหนึ่งเดือนสองเขาสิมาใหม่มาหมดยิงปลาได้บัดนี้บรรยากาศก็โคตรดีทุกคนไปบ่อนลิ้นนี่หลายเที่ยวยังบ่เบิดซ้ำสำหรับใครที่อยากพักผ่อนนี่มาได้เด้อทุกคนเลยอันนี้ก็เป็นอ่าส่วนตัวเลยทุกคนมันเป็นแบบบังกะโลเนาะสำหรับใครที่อยากมาพักก็สามารถติดต่อได้เลยทุกคนติดต่อมาคอมเมนต์อยู่ในอ่าวิดีโอนี่ก็ได้ว่าเอ้ยบ่อนจะพักอยู่บ่อนใดบิ๊กไงเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศมันเนาะอ้อมๆอยู่แถวนี้แหละตอนนี้เขาก็กำลังเสร็จอันนั้นกินเนาะทุกคนเนาะคือไปหาปลาวัง ไปหาปลาบางเมื่อวานนี่ได้แต่ปลาน้อยอืมผู้ที่พากันใส่เบ็ดอยู่ทั้งขางเนี่ยได้ปลาตัวบักใหญ่เนี่ย ปลาไหนได้นี่ปลายังวันนี้ปะเอาเบิ้ง
ปลานางแดง
นี่เนาะ
อืม
มันจะคือคือปลาครึ่งเนาะ
อืม
เขาก็เลยสิมาเห็ดอ่าอันนี้กินนะทุกคนเนาะกินข้าวเช้าเลยนี่เห็ดลวกลวกจิ้มแจ่ว โอ้เสียดายบ่มีผักบัวหอมเนาะ เบิ่ง
แม่น
ปลาเป็นสดๆเลยทุกคน
หอมแดงก็มีอยู่นะเอามา กับข้าว
เดี๋ยวเราจังสิขึ้นมากินที่ถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่ว่าเราสิพาทุกคนมาเบิ่งอ่า มาเบิ่งอันนี้กันเนาะบรรยากาศอ้อมๆแถวนี้ ราคาก็บ่ได้แพงเลยทุกคนเด้อราคามีแต่ สองสาม แสนนึงนะ สองสามแสนนึงถือว่าถูกแฮงใน สองสาม แสนก็ประมาณอ่ะสิบดอลลาร์เนาะ คืนหนึ่งนะ สิบดอลลาร์แต่มันเป็นแบบเพื่อนสไตล์แบบบังกะโล ตอนมีแต่สองหลังเลยอยู่นี่นะตัวนี้ก็สิเฮ็ดเป็นห้านอันนั้น ห้านอ่าบาร์กาแฟ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเดี๋ยวมันมีสองหลังข้างนี้น้ำไฟไหลสะดวกมีแอร์คักแน่ แล้วก็ทุกคนสามารถตึกเบ็ดได้เนาะเหมาะสำหรับการมา เที่ยวกับครอบครัวเลยทุกคนอืมพาครอบครัวมาดินมาเที่ยว ก็ถือว่ามันเป็นส่วนตัวดีนะแล้วก็ได้บรรยากาศดีอีกเบิ่งที่นี่ อืม ห้องก็โอเคงามเลยแหละ เหมาะสำหรับ ครอบครัวมานั่งดินนอนเป เบิ่งบรรยากาศน้ำอีก เด้สงบทุกคนเงียบ กลางคืนนี่เงียบแฮงเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนขนาด เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนอืม มื้อนี้แล้วเรากินข้าวเช้าแล้วเราก็สินอนพักผ่อนประมาณตอนเที่ยงก็เราสิไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารเนาะ ที่ เขาเป็น เอฟ ซี เขาติดต่อมาว่า Bigyai อ๋ออ้าย เอฟ ซี จะเด้อมากินข้าวแหน่อยู่ร้านเห็นบ่ การที่เราแบบมีคนรู้จักหลายเนี่ยมันก็เป็นการดีขอบใจหลายเนาะคนที่ฮักคนที่แพง มานี่ก็บ่อึดแต่ร้านเอิ้นไปกินข้าวกินน้ำอืม เราก็เลยแบบประหยัดรายจ่ายไปไปไสคือกันนะทุกคน คนเอิ้นไปอ๋อกินข้าวกินน้ำแหน่เราก็ตอบแทนเขาโดยการ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปรีวิวออกรีวิวร้านให้เขา เดี๋ยวประมาณตอนถึงเที่ยงเราสิไปอีกเนาะไปร้านนั่นแหละเราสิเฮ็ด ซอย ซอยปลาอีกทั้งโอ้ยหลายอย่างนะทุกคนแต่ว่าพูดแหละคลิปต่อไปพูดแหละ แต่ว่าคลิปตัวนี้เรามาถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆเนาะ กับสิกินลวกปลาเนี่ยตึกเบ็ดได้ โอ้ อากาศยามเช้านี่ก็โคตรคักกุกปอกกุกผ้าเอาเบิ่งติ เหมาะเลยคืนหนึ่งมีแต่ สองสาม แสนนึงทุกคน ไป เหมาะเลย คลิปนี้เราสิลงตอนนี้เลยเด้อลงให้ทุกคนเบิ่งตอนนี้เลยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็นอนแหละ พากันนั่งซอดซอดซอดแจ้ง เอาลงเลยบ่นี่ เอาเช็ดลวกปลาทุกคน หวานเลยบ่
มันสีเห็ด อ่าเลยตกไปเลย
ฮะ
มันบ่มีแก้วนะ
ผมมีเจียวยัง
อันนั้นเห็ดซื่อ
กันนี้เจียว
ๆไหน
ก็นี่ มันปรุงมาเลยใส่แต่น้ำปลากับบีบมะนาวเดี๋ยวมะนาวกัน บ่มีจังได
หามันสิ
นี่ให้เราเขาขี่เรือทุกคน คืออยู่แถวนี้นะ บ่มีเฮือนใดมีรถใหญ่บ่แม่นว่าบ่มีเงินใดเงินหลายแต่ว่าซื้อรถใหญ่มาบ่ได้ขี่ เนื่องจากว่ามันมันเป็นเกาะเป็นดอนเนี่ยทุกคนขี่เรือก็ประมาณ เกือบสามสิบนาทีมา ห่างจากปากเซนี่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเลยสำหรับใครที่อยากมาเนาะ บ่ว่าจะเป็นอ่าแขกต่างประเทศแขกอยู่ไสก็ตามเนาะสำหรับอยากมานี่มาทางอ่าชายแดนเขมรอืมหลังจากขี่เข้ามาปุ๊บมันจะเขียน ขวามือว่าอ่า หน้ากระสังเขาก็ขี่เข้ามาปุ๊บมันก็จะมีด่านเรือเสียเงินค่าเรือขามมาก็บ่ได้แพงทุกคนคนหนึ่งไม่ได้สิบสามพันหนึ่งนะ ขามมา ขามมาฝั่งนั่นก็จะเป็นอ่า มันเป็นคนละดอนกันเนาะสี่พันดอนนะนี่เขาเอิ้นว่า เกาะดอนนี่โคตรหลาย ข้างหน้าก็จะเป็นอ่า ดอนดอนเดชแต่ว่าข้างเบื้องที่คอยอยู่นี่ก็จะเป็นอ่า บ้านคอน ขัว ขัวตัวนะแต่ตะกี้มัน เอาความจริงแล้วมันบ่แม่นขัวที่แบบให้คนย่างดอกตะกี้นะ มันเป็นขัวสำหรับให้รถไฟแต่ว่าแต่ข้าวพู้นแหละข้าวฝรั่งเศสอยู่พู้นแหละเฮาก็บ่ฮู้ดอกเอาเช่นหยังนี่ ต้มปลา
บ่
นี่ นี่เจียวเฮ็ดได้เจียวสุกนี่
อืม
ถ้าน้ำต้มมันก็ โอ้ปลานี่โคตรเสียเลยปลาหนังเนี่ยนี่มันจะคือปลาหนังเนาะ บ่อดีมากอะบ่อยากเมื่อเดียวนี่อุกใจทุกคนเลย
แซลมอนตัว
อยากได้เมียอยู่นี่
มา เออ บ่ไปมาเขาเอาต่อยไปกินข้าวเปียกหั่นเขาเอามากเขา มาเขาเอาต่อยสิเอาเมียอยู่นี่กูก็
ถืออกถือใจดิ
ว่าอุกคือกันแหละ
โอ้
พาไป
หาอยู่
พาไปใส่กับอยากได้เมียพาไปสวรรค์เขตอยากได้เมียสวรรค์ มึงสิเอาถูกแข็งเลยบ่หรือว่าจังได
แม่นว่าอยากได้สิบแปดคน
สิบแปดคนอีก
สิบแปดแขวงเด้ครบ กับหนึ่งนครสองบ่
เอาเอาได้หรือแบบสมมุติว่าคันอาดีเอาเมียอีกคนต่อไปนี่ ไม่ต้องเฮ็ดผูกแขนได้บ่กูขอ เฮ็ดแบบเอาแบบเงียบๆเอาแบบเออ
บ่เฮ็ดดอก
แบบจดจดทะเบียนกับพ่ออะนะ
ฮู้ บ่จดก็ได้แบบเอาแบบเงียบๆอยู่นำกันสองคนแล้วก็บ่ต้องประกาศ
อ่า
บ่แต่งนะเราเดี๋ยวบ่แต่ง
เออบ่ต้องแต่ง
ยุ่งกันโลด
มีอีกเดี๋ยวเขาหักแท้จะต้องแต่งกับข่อยเด้อฟิวเนี่ยแต่กูบอกเข้าใจแบบล่มกันแบบ
บ่
ล่มกับแฟนแต่ละคนนะบ่ฮอดเดือนแล้วก็ฟิวแบบ เอ้ยข่อยมักเจ้าแห้งข่อยจะแห้งแต่งงานกันเนาะ
แต่งงานขอแต่งงานเลย เนี่ยจะได้แบบตอนแบบอยากให้เขาประทับใจร่วมกันในเดือนหนึงแล้วก็แบบย่างไป
เออมึงไปบอกจังไหนก่อน
เออมึงบอกจังไดวะ
เออสอนในที่
กูว่าแต่งแต่ง
บ่จักก็บ่ฮู้คือกัน
สอนในสอนคอเมียเนี่ยว่าอีเล่นี่แบบ
ก็บ่ฮู้คือกัน
จังแต่เมียบ่จักสิขอจังใดหั่นน่ะ
เขาบอกบ่ เขาบอกมึงไปคอบอกมึงยังไปคอ
หืม
บ่ตามที่เห็นคลิปเพิ่นเล่านะอันนั้น แบบพี่น้องเขาฮู้แล้วเด้ว่าอยู่นำกัน
อ่า
นอนนำกันเซิงกันหั่นนะฮู้แล้วแต่ก็แบบเอ้าย่านมันเสียหายเพิ่นว่าก็เลยจำเป็น
อ่า โอ้
เออประเพณีเขา
ต้องอ่า ไปขอเหตุตามพิธีตามฮีตคองเนาะ
ไปเที่ยวคนภาคใต้เด้อ
นะ แม่นบ่
ขีดข้องจะบ่หลาย
ฮีตคองมันปะกันนี่ก็มีฮีตนี่มีบ่ฮีต
มี
ต้องไปเสียอีกแล้วเสียหมูอีกนะงานปะนะ
บ่ ก็สิฮีดบ่กอกใส่
คือเห็นน้องชายข่อยคือกันทุกคนเนาะเอาเมียอยู่สารวันตอนเอาเนี่ยข่อยพูดก็ไปเสียค่าดองอีกทางไหร่วมกับสิบล้าน
โอ้
บัดปะกันก็ ไปเสียค่าหีได้ปะนะ
ต้องเออขอบต้องขอบพญาแค้นนี่ขอบฝ่าขอบพ้นเขาขอบ
เพราะว่าในสัญญาในใบอันนั้นนะมันมีว่าเออคันเจ้าถิ่มป้าเนี่ยจะต้องเสียหีดเสียงัวเด้อ
อืม
กูก็ต้องไปซื้องัว
ขาไหม
พิษอีกแล้วก็
ฮัก
ชิ้นทุ่งสาง
บ้านให้ได้กินนะ
ฮักข่อยบ่นี่ เพราะว่า เขา แต่ละคนน่ะเขาบอกเลยข่อยเด้เขาบ่ได้บอกเลยเขาจะบ่ได้เสีย
แกนี่จะอยากปนเว้ย
แต่ละคนบอกเลิกมึงเบิด
แม่น
มันความทุ
มึงก็ไม่มึงมึงก็เลยไม่หนีเขาขึ้น
ความถดท่วมนะแต่ละคนบอกเลิกมึงเบิดนี่
บ่บ่แม่น
<laughs> ไม่ได้ว่าให้เขาบอกเลิกว่ะ
คนนำอะไรวะ
สาเหตุที่ผู้หญิงปะหนึ่งคันว่าอาลีสีลมลายใจมันก็บ่ลายใจแต่อาลีนี่
นี่เขาก่อซื้อยังคนลืมแล้ว
แฮม
ตอนลม
ฮะ
แฮม
ตอนลมผู้ใดมันก็คบเถอะละคนมันก็จริงจังแบบฮักเอาแต่เอาว่าเนี่ยแต่ก็ยังแบบอันนี้
มันจะย่างไปเอาปลาแดกไป ครับมัน
บ่ได้มีเรื่องผู้แสกผู้สาว
ปนโค้งอะไร
เขามักเขาบ่มักเขาเฮ็ดเวียกแบบนี้
ปลาแดกก็ปีโป้งสอง
บ่มักกันบ่มักเหตุการณ์เหตุ YouTube นี่
แม่นแบบว่ามันสิบ่มีเวลาอยู่กับเขาเขาว่า
เอาไปนำเลยหั่นแหละ เอาไปนำบางทีเขาบ่มักเขาก็บ่ไปอีกนะ
แม่น
กับตอนลมกันก็บ่ได้บอกเขาจะบอกเอออันนี้เด้อ
ก็บอก ก็บอกแต่ว่าโดนๆไปอยู่
เออคนหับได้มันเด้อ
แม่นตอนตอนอยู่นำกันเออว่าฮับได้ว่าตอนอยู่ไปอยู่มาเพราะว่า
หาบ่ได้
เป็นแนวต่างอะ
บ่มีบ่มีเวลาอยู่นำกัน
มึงจะให้มันเข้าใจกันจังไดหับกัน ล้มกันเดือนเดียวสองเดือนก็เอาเป็นเมียบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ศึกษา
เออมันเป็นหูนิสัยกัน
วิถีชีวิตของไผของมันครับ
พี่เขาเขาไปไล่อ่านเบิ่งเม้นต์ก่อน
อุ้ยหักอะ
มันก็สิบ่มีโอ้โอ้มาเอาข่อยเป็นเมียแน่คอมเมนต์
อันนี้มึงห้ามกินเด้อ
เป็นไง
บ่บอกดีกัน มันบ่จะของเสีย ใส่
รู้จักเหรอ
ใส่ไก่มันก็ข้าวบีทิม กูรถจอโคตรโย
อันนี้ได้แหงแสบกึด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 อยู่
มันมีถิ่มบ่
มันกัดปุ๊บอุ้ยข้าวมันก็หืมก็บักฮางกูก็ทดสอบอยู่เขาใส่กูเลยกินได้อันเดียวมันใส่
อาหารเสาร์นี่ทุกคนอาหารเสาร์ของพวกเราเนาะ
โอ้ตัวตัวใส่ขาวๆหน่อยๆเขากิน
กูหีด
มันต้องเป็นแบบคือเปลือกอิหยังคือแบบ
มันโตออกมาจากเนียงมันนั่นดิ
อ่า
เออ
มากูกับปลาเครื่องกูก็ มีดขูดกว่ากว่ากว่ากูไปด่างเอง
คือคือกูร่วมกับเมียคือกันไหนคบกันฮะร่วมกันมีแต่มือเดียวเป็นแฟนกัน
ตัวใส่น้อย
โอ้
แต่แบบการใช้ชีวิตอยู่นำกันก่อนเพื่อนอยากแต่งนั่นนี่แบบหูนิสัยกันไปเลยนะเออบักอันนี้มันเป็นจังซี่ หูเบิดแหละหูขี้เพื่อนกันเบิดแหละ เอากันมันก็แบบ เวลาเอากันฮะเวลาเขาเห็นไปเนี่ยมันกันนิสัยมันอยู่แล้ว ตามที่กูเบิ่งอาลีนี่เป็นแบบต้นคบกันใหม่ๆนี่จะเป็นแบบอ่าเออคือหักกันมึงก็บอกเป็นโตของมึงเองซ้ำตอนมึงคบกันไปแต่ละคนกูเห็นอ่ะ
ๆอืม
หลังจากคบกันโดนๆเนี่ยเป็นโตของตัวเองแล้วมันนี่เออข่อยตกไปหาหมู่ข่อยตกไปนั่นไปนี่
อืม
แล้วเขาก็คิดว่าว้าวตะกี้คือบ่เป็นอันนี้มึงเปลี่ยนไปเด้นี่ เขาคิดว่ามึงเปลี่ยนไปบัดนี้ ทั้งที่มึงก็บ่ได้เปลี่ยนนิสัยมึงอีสังมึงก็คือเก่าเบิด
ไปใส่กับข้าวไปน้ำนะ
มึงก็คือเก่าเบิดอีสังทุกอย่างแต่ตอนนั้นเพียงแต่เขาบ่ฮู้ว่ามึงเป็นคนนั้น มีแต่บาดหน้าสิคบกับไผก็เห็นสไตล์เขาเองเลย
ใส่หม้อหุงข้าวเนาะสดเนาะ
นั่นน่ะนะ
เขาเป็นคนนั้นนี่เลย คันคบกับข่อยนี่เขาไปดินั่นนี่เลยแบบเออเขาหับได้ก็คบ
แต่มันก็อยากได้เขาดิ
มันก็บ่ผิดกัน เออผู้ชายมันอยากได้นะเออข่อยสิเปลี่ยนแปลงเพื่อเจ้าทุกอย่างข่อยจะเอาเจ้าเบิดทุกอย่างเลยข่อยหักเจ้าแฮง บูดชุด
บ่เคยบอกนะว่าบ่เปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวคุยสีสีเด้อ
เฮ้ยขากลาย
สีสีเลย โอ้ย โอ้นี่มีปลาดอกปลาแดก ขักเนาะทุกคนเนาะเอ้าเดี๋ยวสากแบตกล้องแล้วก็สิดับเลยแล้วจังนั้นจึงสิกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวนอนมันเตรียมตัวเมื่อเลยกินข้าวแล้วเตรียมตัวนอน ตอนนี้ก็แล้วเนาะทุกคนเนาะอาหารเช้าเฮานี่การมา อ่าบ้านคอนมันต้องได้กินปลาสดๆแบบนี้ ตะขาบ โอ้กินข้าวแต่เช้าถูกวะ เขาแรงเลยเนี่ยเสื้อ
อลีนี่อิ่มแล้วอลีฮะ
บอกว่าขอแพ้ข้าวเหนียว
มาครับ
เอามาเข้ามา
เออคม เราอะไรบ่กิน
สาวลายก็บ่กิน
อันนี้เขาแรงพูดในสำเนียงเนี่ย อืม ผักเยอะ
เอา
ใช่แต่ใส่ปลาป่ะ
อลีกินหน่อยดิ
โอ้ยเด้อ
อันนี้มันขีดถึงแล้ว การเป็นยูทูบเบอร์นี่ยากคือว่า มาบัดนี้เด็กแค่แล้ว
มัวต่าง
นี่แหละ นางเอาจังเห็น เขาเศร้า แต่บรรยากาศกันนะเนาะ
อืม กินเนี่ยก็ไปนอนเลยเนาะ
ป้ายังถือว่าอยู่ปากเซทบครึ่งเนาะครับว่า
คือกูปากเซ่อยู่เซ่
ป้านี่นะ
แพงกว่าที่
ถือขัว
ดีกว่า
ไอ้วะ
อยู่นี่เขาบอกคันคนแบบในบ้านซื้อกินอะไรเงี้ย
บ่
คันพวกซื้อขายเขาก็จะขายแพงเกิน แพงกว่าเขาจะซื้อไปขายจังได
มันว่า เป็นปลาที่แพงที่สุดในเขต
ป้าเนี่ย
กินปลานางแดง
บ่หนา
แพงนี้แล้วอยู่เวียงหาซื้อกินบ่ได้
ป้านี่นี่บ่
อืม
อันนี้มันขายมีแต่
ปะนางบ่ตัวนี้ ไป
เป็นปลานาง
อืมปะนาง แพง
ปลานางแดงปลานางขาวนี่แซ่บ ปลานางแดงนี่แพงกว่า
อันนี้ประมาณได้ใส่เนี่ยไหม
นะ
อันนี้แสนเก้าสิบประมาณประมาณสองสาม
ฝากฝากกินได้เก็บทีมได้
เป่ากินบ่เป่า
ตัวตัวสำแขนนี่นะ
ทำไมกูจะมันกิน
ปลาแขนเป็นอะไรวะ
ว่าแขนมันสิมีเกล็ดทั้งขาบ่ว่ามันเป็นแบบเงียงเป็นน้ำ
หัวคือแขนบ่
เหลืองเหลืองเนาะ
แม่นแล้วก็หนวดมันสิเป็นแปะๆออกมา
เหลืองเก็ม
ไม่เลยวะ
หากหนวดบ่ยาว
เพราะว่าปลาแขนนี่แพงกว่าหมู่ ไผตึกได้นี่แม่น
อ้า
อืม
แบบ อะไรเลยนะ
ปลาแขปลาแขนี่ต่างจากปลาตัวนั้นที่ตัวเอเลียนสปีชีส์อันนี้เออ
ตัวเขาปล่อยออกมา
มา
อันเดียวกันบ่
แบบนั้นบ่
บ่ต่างกันมันสิเป็นโตหมอกๆสีเหลือง
ปลาแขนนี่โลแถวประมาณโลเป็นล้านผมบ่
ๆตรงหมอกสีเหลืองๆเนาะ
ๆอืม
เวียงตัวหนึ่งเป็นสามสี่ล้านผมก็ซื้อ
เคยเห็นอยู่ข่าวหน่อย
แบบได้ว่าปลาแขวะ
มันสีมันสีไล่มันยิกมันยอก
แห้งมันแห้งอีหลีโตซ้ำสองนิ้วนี่กินเบ็ดกูกูได้ปลาใหญ่กิน
ๆอ่า
มันก็บักแขเนาะ
โลหนึ่งเป็นล้านบ่ครับวะ ฮอดแล้ววะ
คือหมอแต่ว่า
ว่า แม่แต่ว่าปลาแขว่าเปิดให้พวกมันก็เบิ่งมันปลาแข
มึงบิดแล้วบ่ล่ะบิเปิดแล้วบ่
ปลาจระเข้
หืม ปลาแค่
ปลาจระเข้
แซ่บทุกคน ปลาแข หัวคือแข เลือกคือปลาเคิง
พวกปลาแข่ปลาเมี่ยง
ดังมันสิยาวๆแล้วเคยเห็นอยู่ตอนยังน้อย
หนักๆนั่น ปลาแข่มันสิแซ่บกว่าปลาเค็ง คือปลานี่สิแซ่บกว่าพวกปลาญ้อนปลาปึงปลาบึกมันแม่น
มันมันเลย
ปลาแขแซ่บบ่วะหรือว่าซี้นมันหลายซื่อ
ซี้นน้อย
ซี้นน้อยน้ำมันหลาย
เพราะมัน เพราะว่าคันโตคันโตใหญ่มันก็หลาย
เขาขายโลไทยคันอยู่ ดาวเฮือง
ประมาณแสนห้าแสนหก
ว้าปลาแขกหา
โลหนึ่ง
บ่เคยเห็นเขาเอาไปขายเทื่อ
เขาไปหาได้จากว่าคันได้ปลาแขกนี่สองสามล้านมาซะ
โตใหญ่พุ่นติจั่งหลายปานนั้นประมาณห้าโลขึ้นอยู่เดะ
อะไร มันหายากเข้ามา
แต่แต่มันบ่แม่นอันนั้นเนาะ
มันอยู่ในใน
มันบ่แม่นปลาจำนวนหลายเนาะ
มันอยู่ในถ้ำ ตามที่เขาเว้ากับปลาเคิงส่ำกกขาย พอหมู่กูขายอยู่รอดสลัมกูกูเข้าใจผิดแล้วว่ากูคิดว่าเลาหั้นขายโตหนึ่งเจ็ดสิบพัน กูว่าเอาเอาสองโตสองโต มันไหลสามโลโลหนึ่งเจ็ดสิบบักห่า บัดมาโลหนึ่งแสนสี่แสนห้า
ปลาแค่ผมสิเปิดบ่ ปลาอิ่มคักปะยังทุกคน อาหารเช้าเป็นครั้งแรกที่ได้กิน ปกติกินแต่ซีน อาหารเช้าทำอาหารเช้าแล้วเบิด บ่ไปบ่เป่าจนช่วงไข่นะโอ้จูกระดูกปลาอีก พอไปหาวังเว้นเนี่ยมันได้แต่ปลาน้อย อันนี้ได้ปลาใหญ่มามาเห็ดกินมันก็เลยแซ่บเห็นบ่ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นขับรถ กลับบ้านอีกเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศข้างทางให้ทุกคนเบิ่ง
สาวขายดิ
ฮะ
นี่คือสาวขายดิ
บ๊ายบายทุกคน